สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับผมกับสาระแนวทางดีๆของสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้ก็มีสูตร 2 ตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับ ผมก็จะมาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ ผมก็เป็นสูตรเก่าในงวดก่อนที่เคยลงไว้ให้นะครับ ดังนั้นงวดนี้ก็จะมาจับชุดให้เลยนะครับ ผมทั้งหลัก10หลักหน่วยอย่างละตัวนะครับ ก็ได้ชุดเดียวตรงๆ เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูกันเลยนะครับ2ตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับ เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับผม สูตรนี้ผมก็จับขึ้นมาไว้ให้ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่า ในงวดก่อนทั้ง2สูตรเลยนะครับ สูตรที่1นะครับก็เป็นสูตรหลัก10บน วิธีการคำนวณก็จะใช้หลักแสนนะครับ บวกร้อยบน บวก10ล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x ก็คือได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ส่วนสูตรที่2จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ จะใช้หลักพันบวกหลักพันนะครับ บวกหน่วยบน บวกหน่วยบนนะครับ บวก10ล่าง บวก1คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x ก็คือได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับ มาดูตั้งแต่งวดแรกนะครับ ผมที่ผมจับ มาไว้เป็นแนวทางนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก227นะครับ สูตรที่1นะครับ ผมคำนวณได้22นะครับ มันก็จะได้เลข2ตัวเดียวนะครับ ผมเอาเฉพาะหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ส่วนสูตรที่2คำนวณได้17นะครับ ก็จะเอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข7ตัวเดียวนะครับ มันก็จะได้แค่ชุดเดียว ก็คือ27นะครับ รางวัลมันออก227นะครับ มันก็เข้าใน2ตัวบนนะครับ คือท้ายรางวัลที่1นะครับ ก็ถือว่าถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1คำนวณได้20นะครับ ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข0นะครับ สูตรที่2คำนวณได้33เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข3นะครับ มาจับคู่ชุดกันมันก็จะได้03นะครับ ชุดเดียวนะครับ นี่นะครับรางวัลมันออก403นะครับ03ของเราก็มาและรางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1 10หน่วย ตรงหลักทุกตัวนะครับ งวดถัดมานะครับ ผมสูตรที่1หลัก10คำนวณได้33นะครับ เอาเฉพาะเลข3ครับ สูตรที่2หลักหน่วยคำนวณได้18เอาเฉพาะเลข8นะครับ มันมาจับคู่ชุดกันมันก็จะได้แค่ชุดเดียวก็คือ38นะครับ รางวัลงวดนี้มันออก938นะครับ มันก็ได้ชุดเดียว ตรงๆ ครับ38ตรงกับรางวัลที่ออกนะครับ และงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ผมสูตรที่1หลัก10คำนวณได้34ได้เลข4ตัวเดียวนะครับ ส่วนสูตรที่2หลักหน่วยคำนวณได้36นะครับ ได้เลข6ตัวเดียว มันมาจับคู่กันแล้วมันก็ได้แค่46ชุดเดียวนะครับ รางวัลมันออก446นะครับมันก็ได้ ตรงกับรางวัลที่ออกพอดีนะครับผมก็ถือว่าตรงเป๊ะนะครับไม่ต้องกลับนะครับก็2ตัวบนตรงๆนะครับคราวนี้มาดูงวดวันที่1เมษายนคืองวดหน้านี้นะครับที่เราจะไว้เป็นแนวทางว่าทั้ง2สูตรนี้หลัก10หลักหน่วยมันจะได้ตัวไหนนะครับมันจะมาหรือเปล่าตรงนี้สำคัญนะครับเราก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางกันก่อนนะครับส่วนจะมาหรือไม่มาค่อยไปว่ากันในวันที่สลากออกนะครับมาดูสูตรที่1กันเลยนะครับผม แสนบวกร้อยบนนะครับ แสนก็5บวกร้อยบนก็4นะครับได้5บวก4บวก10ล่างเลข7นะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข7นะครับ แล้วจะบวกหน่วยหน้าครั้งที่1ก็เลข6นะครับก็ครบบวก2คงที่5บวก4เป็น9 9บวก7 16 16บวก7 23 23บวกอีก6 29 29 30 31นะครับ ได้ผลลัพธ์31เราจะเอาเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลข1นะครับ เป็นตัวเด่นหลัก10คราวนี้มาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยสูตรนี้ มันจะใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งหลักพันก็คือเลข3นะครับ3บวก3นะครับบวกหน่วยบน2ครั้ง เลข6นะครับบวก6บวก6แล้วจะบวก10ล่างก็คือเลข7นะครับบวก7แล้วจะบวก1คงที่ตัวสุดท้ายนะครับ3บวก3เป็น6นะครับ6บวก6 12 12บวก6 18 18บวกอีก7 25 25บวก1 26 26โอ้ได้ตัวเดิมนะครับ มันก็เอาเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลข6นะครับ ก็ได้เลข6นะครับ แนวทาง2ตัวบนชุดเดียวตรงๆในงวดวันที่1เมษายนนะครับผม คือ16ชุดเดียวนะครับ ไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกหรือเปล่านะครับตรงนี้เราดูกันไว้เป็นแนวทางกันไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะทั้ง2สูตรนี้นะครับผมลงให้ในงวดก่อน เดี๋ยวบางท่านอาจจะนึกไม่ออกนะครับ3ตัวบนที่ผมฟันธงไว้เนาะไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ นี่นะครับสูตรแรกก็มาจากสูตรนี้นะครับผมคือ46หลักหน่วยก็คือเลข6สูตรนี้เนาะมันทำได้แค่3 4 6นะครับ มันออก4 4 6หลักร้อยเราไม่ถูกนะครับ นี่นะครับ มันได้3 8 0 3 2 7 4 6แต่งวดนี้มันก็ได้1กับ6เนาะ ได้1ได้6ตัวเดิม นะครับ มันจะมาหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับเราเป็นแค่สูตรคำนวณมันอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะครับถ้ามาเทียบดูกับสูตร10หน่วยบนแม่นๆนะครับ10หน่วยบนนะครับคือออกเฉพาะหลัก10หลักหน่วยว่างั้นนะครับผม ก็มี5 6 7นะครับเลข6มันก็มีติดเหมือนกันนะครับ5 6 7มีเลข6ที่เหมือนนะครับ แต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า ตรงนี้เราดูไว้เป็นแนวทางกันไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ได้16นะครับ เดี๋ยวผมแถมสูตรวิ่งบนให้อีกสูตรนะครับผมเราจะได้รู้ไปเลยเนาะว่า นี่เดี๋ยวลงสูตรวิ่งบนให้อีกสักสูตรอันนี้ก็วิ่งบน2ตัวมา1ตัวสูตรเก่าในงวดก่อนนะครับ นี่งวดก่อนก็ เข้าที่เลข6นะครับ นี่ผมคำนวณให้ดูอีกทีประกอบกันไปเลยเนาะ สูตรนี้มันใช้10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่างคำนวณง่ายมากสูตรนี้นะครับ คำนวณง่ายแต่ผลลัพธ์โอ้โหเข้าเป๊ะเลยนะครับผมเข้า2ตัวนี่ มา1ตัวตลอดเนาะมา2ตัวก็มีนะครับ สูตรนี้คำนวณได้ง่ายมากเนาะคิดไม่ยากเลยสูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่รางวัลที่1ไปก่อน5 0 3 4 4 6 2ตัวล่างออก7 7 2ตัวล่าง7 7นี่มันก็คำนวณง่ายๆเลยเนาะมันเอาแค่2ตัวนี้ครับ หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับ ก็เป็น7บวกกัน3ครั้งเลยนะครับ3 7 21ใส่เลข1ลมแรงนะครับใส่เลข1แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก7แต้มนะครับจะบวกไปอีก7 1บวก7ก็เป็น8สูตรนี้นะครับวิ่งบน2ตัวมา1ตัวนะครับผม สูตรเก่าในงวดก่อน ได้1กับ8 <laughs> จะเห็นได้ว่ามันจะมีคล้ายๆเลข1ตรงกันอยู่นะครับผม มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันแหละผมก็เลยเอ้าลองดูนะครับ เผื่อใครชอบนะครับถ้าใครไม่ชอบก็แล้วไปนะครับผม มันได้1กับ8มันจะมาไหม1กับ8ถ้ามันมามันจะมาตัวไหนนะครับ อันนี้ก็หลัก10ตัวเดียวได้เลข1นะครับมันก็น่าคิดอยู่นะครับผมมันมีติด1นะครับก็ลองดูนะผม จะเข้าไม่เข้าก็วันที่สลากออกเท่านั้นนะครับเราถึงจะรู้นะครับผมเราก็ดูเป็นแนวทาง ตามสูตรที่มันเดินดีในงวดที่ผ่านมาสูตรไหนที่มันเข้าเราก็ตามแบบนี้นะครับผม เราไม่ได้ตามมั่วๆนะ <laughs> เราไม่ได้ซื้อมั่วๆเนาะเราก็ ซื้อตามสูตรที่มันเข้านะครับผิดถูกก็ว่ากันตามนี้นะครับผมสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่จังหวะมันจะเข้าจะหลุดแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ได้1กับ8เนาะเดี๋ยวผมไปเทียบดูสูตรวิ่งล่างอีกตัวที่มันได้1กับ4สูตรอีกงวดหนึ่งอ่ะมันสูตรงวดก่อนอ่ะมันมีได้สูตรได้1กับ4อีกตัวนึงถ้ามาจับกับสูตรนี้มันได้2ตัวบนเลยนะครับ1กับ4ก็ได้4 6นะครับ น่าคิดเดี๋ยวผมจะดูสูตรวิ่งบนอีกตัวหนึ่งนะมาจับให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีเลข6เลข1ไหมนะครับ ถ้ามันมีตัวที่ตรงกันก็น่าจะเป็นตัวเด่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ลงไว้ให้เป็นแนวทางกันไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านที่ชอบเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ก็คือ2ตัวบนนั่นเองนะครับชุดเดียวตรงๆฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางสูตรแรกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่ายังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูสูตรอื่นๆมาเทียบอีกทีนะครับผม ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันในสูตรต่อไปอีกที เดี๋ยวจะลงให้ต่อนะครับ ช่วงสุดท้ายก็ฝากคำเตือนไว้เลยนะครับ ผม <laughs> ไม่พูดเยอะนะครับ ผมช่วงนี้เจ็บคอเนาะ ก็ช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ผมคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ สูตรไหนจะมาก็ไปรอลุ้นในวันที่สลากออกก็แล้วกันนะครับ ผมก็พยายามลงให้ไว้เป็นแนวทาง เผื่อท่านใดที่ชอบเนาะนะครับผม เราก็ตามสูตรที่มันเข้าในงวดที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะมาไม่มางวดวันที่1เราก็จะรู้นะครับ ตรงนี้ก็พักสักครู่เดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ